สวัสดีครับพบกับ Hobbyslam อีกแล้วนะครับ จากบรรยากาศอย่างนี้แน่นอนเราต้องมาถ่ายนมกันครับ อุ้ย ไม่ใช่นมนี่นะครับ นมนี่ครับ อ่า จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปส่องกันดูครับ
อันนี้คือน้ำนมหลังจากที่เราส่องดูนะครับ พอเราซูมเข้ามาอีกเนี่ยก็จะเริ่มเห็นละมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ จากนั้นเราลองซูมเข้าไปอีกครับ โอ้โห คราวนี้เต็มๆเลยครับ เคลื่อนไหวกันเพียบเลย ตอนแรกผมเห็นก็ตกใจนะครับ ผมก็เลยลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดู ปรากฏว่าตัวนี้เขาเรียก Grabius นะครับ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่าดูจาก Google มานะครับ ก็คือมันเป็น อนุภาคไขมันที่อยู่ในนมนะครับ แล้วมันเคลื่อนไหวไปมาได้เนี่ย คือเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวแบบบราวเนียน ก็คือว่าเคลื่อนไหวแบบ คาดเดาไม่ได้ แล้วก็เป็นแบบ อนุภาคมันเคลื่อนไหวชนกันนะครับ มันก็เลยทำให้มีการเคลื่อนไหว แปลกตามากเลยนะครับ เนี่ยครับ อื้อหือ แต่ว่าถ้าใครมีความรู้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่า ถูกผิดยังไงนะครับ คราวนี้ผมก็เลยลองไปซื้อนมพร่องมันเนยมาส่องดูว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่า เนี่ยครับ พอส่องดูเนี่ยเราจะพบเลยว่าไอ้ตัวอนุภาคไขมันเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แปลว่านมพร่องมันเนยนี่มันพร่องมันเนยจริงๆ คืออาจจะมีจำนวนไขมันน้อยลงนะครับ
ยังไงบ้างครับ ถ้าอยากให้ส่องอะไรก็คอมเมนต์ทางด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วถ้ายังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ